แวบ ซุ่ม survey อยู่นานได้เวลาลงมือทำชั่วและ จะเอ๋ว่าไงจ๊ะไข่จ๋า ทำไมถึงเป็นอย่างนี้เนี่ยใครนะมันบังอาจจะเกยจะ พี่เวหาเองเหรอจ๊ะ Good morning จ้า
ไม่ต้องเลย ฉันบอกนายกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าอย่ามายุ่งย่ามแถวผาอินทรีนี่ ฮะ
เอ๊ะแถวนี้มันผาอินทรีเหรอว้า สงสัยนั้นคงจะ โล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 ทางแงะแงะแงะแงมเลยอ่ะ เฮ้ย
นี่แน่
ไปไกลๆเลยไป
ฝากไว้ก่อน
ยังสุดยอดเหมือนเดิมเลยนะพี่เวหา
เจ้างูนั่นน่ะคือตัวอันตรายสำหรับไข่พวกนี้นี่ หน้าที่ในการดูแลผาอนุบาลน่ะเป็นของฉัน เจ้าแฉกจะไม่มีวันมาก่อเรื่องที่นี่ได้เป็นอันขาด
หน่อยแน่เจ้าเวหางูอย่างพี่แฉกคนนี้น่ะไม่มีวันละความพยายามง่ายๆหรอกเขาบอก
นี่ ครบทุกฟอง พี่เวหาครับ
อย่าเข้ามานะ
โอ้ ครับผม งั้น ผมวางรายงานไว้ตรงนี้นะ โอ้ พี่เวหาพี่สบายดีหรือเปล่าอ่ะ ฮะ
สบายดี
โอ้ เป็นไรหรือเปล่านะ ไปก็ได้ พี่เวหา เกิดอะไรขึ้นกับพี่เนี่ย พี่เป็นอะไรไปอ่ะ
นั่นก็คืออาการของนกที่กำลังเดสมอลเล่ยังไงเล่า ลูกพี่แกในตอนนี้นะเข้าสู่ช่วงบั้นปลายของชีวิตแล้วดูสารลูกมันดี <laughs> ถ้าจะพรุ่งนี้มะรืนนี้ละมั้งไม่รอดแง้มแง้มแกบอกมันไปดิว่าแกไม่ไหวแล้วอ่ะบอกมันไปดิว่าแกกำลังจะเดสมอลเล่
พี่เวหาเจ้าแฉกมันพูดจริงหรือเปล่าอ่ะ
อีกไม่นานคราบของฉันก็จะลอกออก และเมื่อถึงเวลานั้น แกเจ้าเวหา แกก็จะเป็นอาหารอันโอชะมื้อแรกของข้า แล้วผาอนุบาลก็จะต้องพินาศใจยับไปเหลือหลอ
ฝนกำลังจะตก ฉันขอหลบในนี้สักครู่ได้ไหม
ได้สิครับ เชิญครับพี่
พี่เหรอ <laughs> ไม่มีใครเรียกฉันว่าพี่มานานแล้ว ทักทายกันแบบนี้น่ะ ค่อยกระชุ่มกระชวยขึ้นหน่อย ฉันน่ะอายุจะ50แล้ว50นี่ท่านนกอินทรีอย่างเราๆเนี่ย อายุยืนกว่าที่คิดนะขอบอก ช่วงครึ่งหนึ่งของอายุไข เผ่าพันธุ์เรามักจะพบกับความยากลำบากในการดำรงชีพ แล้วชื่อของท่านก็คือสายลม ชื่อของเราคือสายลม ยอดบนสุดของเขาอินทรีเนี่ยมีสถานที่ที่ช่วยเจ้าได้ข้าเองก็เคยตกอยู่ในสภาพเช่นเจ้าเหมือนกันแต่หลังจากที่ข้าขึ้นไปบนนั้น ก็ อย่างที่เจ้าเห็นนั่นแหละยอดบนสุดของเขาอินทรีมีอะไรกันแน่ล่ะครับไปเห็นด้วยตาของเจ้าเองเถอะนะ แต่ว่าร่างกายของผมน่ะคงจะไม่สามารถบินไปไหนได้แล้วล่ะ เจ้าเลือกที่จะยอมแพ้แล้วนอนรอความตายก็ตามใจ จงถามตัวเองให้มากว่าจะทำเพื่อใคร ฮะ ข้าต้องไป
ฮะ
หากเจ้าแฉกนั่นกลับมาก่อนข้าแล้วก็เจ้าจุนี้จากผานุบาลซะนะเจ้าจิ๋ว
พี่เวหา
อ้าวตกลงเจ้าตามเข้ามาเหรอเนี่ย เพราะฉันได้เลือกแล้วอ่ะหากท่านรู้วิธีทำให้ร่างกายนี้เปลี่ยนแปลงได้ช่วยบอกฉันด้วยเถอะมันลำบากนะฉันไม่กลัวแล้วความเจ็บปวดล่ะฉันไม่สนน่ะเพื่อปกป้องผานุบาลจากเจ้างูนั่นให้ฉันทำอะไรฉันก็ยอมทั้งนั้นน่ะแล้วไหนล่ะบนนี้มีอะไรที่ช่วยฉันได้กันแน่ เอาละ นี่คือแผ่นศิลาแห่งการเปลี่ยนแปลง สิ่งที่เจ้าต้องทำก็คือใช้กรงเล็บของเจ้าสร้างรอยขีดข่วนให้เกิดขึ้นบนนี้ให้ได้ เมื่อทำได้เจ้าก็จะเปลี่ยนไป เห็นรอยตรงนี้ไหมนี่เป็นรอยของข้าเองนั่นแหละ ฮะ กรงเล็บแต่ว่ากรงเล็บของข้านี่มัน ถ้าจำไม่ผิดนะก่อนเจ้าจะขึ้นมาน่ะเจ้ายังบอกอยู่เลยว่าไม่สามารถบินไปไหนได้แล้วเจ้ามาอยู่บนนี้ได้ยังไง เล็บหักขนร่วงจะไงปากร้าวงอกใหม่ได้ จิตใจที่ตั้งคำถามว่าทำไม่ได้น่ะไม่มีวันทำสิ่งใดให้งอกงามขึ้นมาได้เลย
ปะโถย เมื่อไหร่จะบินได้สักที สู้เขานะครับพี่เวหา
แกก็จะเป็นอาหารอันโอชะมื้อแรกของข้า แล้วผาอนุบาลก็จะต้องพินาศใจดับไปเหลือหลอ
ฉันไม่มีวันเป็นอาหารของแก ผาอนุบาลจะต้องอยู่ต่อไป ฉันไม่มีวันให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเป็นอันขาด ย่า เวหา เจ้าทำสำเร็จแล้ว ท่านสายลมขอบคุณมาก เอาไว้ก่อนเถอะ เจ้าจิ๋วและผานุบาลตกอยู่ในอันตรายอยู่นะ พญาอินทรีตัวใหม่ถือกำเนิดขึ้นแล้วสินะ
ง่าข้ากลับมาแล้ว มาให้พี่หม่ำซะดีๆเจ้าจิ๋ว เรียบขอหม่ำแกให้หายหิวก่อนละกันนะหม่ำละนะ เอ้ยอะไรอ่ะ เอ้ย เดี๋ยวอ๋อเฮ้ยนะคุณนะเราเคยรู้จักกันมาก่อนนะเปล่าอ่ะทำไมก็หลบไปเลยนะข้ากำลังจะกินมื้อเที่ยงอยู่ไม่เห็นนะ
รู้จักกันสิ แกจำอาหารมื้อแรกของแกไม่ได้หรือไงเจ้าแฉก ใช่ ฉันนี่แหละ เวหา
ง่าย